สวัสดีครับผม อันนี้เป็นภาพถ่ายเกี่ยวกับหางปลา หางปลาตัวนี้แบบหนานะครับผม แบบหนาหางปลา หางปลาใช้กับสายเบอร์ 6 หุ้มไนล่อน แล้วก็หนา1มิลนะครับ หนา 1 มิล หนา 1 มิลนะฮะ ตัวนี้จะแข็งมากนะครับผม อันนี้ก็เรียกว่าหางปลาแฉกนะ หางปลาแฉกนะครับผม หางปลาแฉกใช้กับกลุ่มปลั๊กแฝดสีปลั๊กแฝดสีคือตัวนี้นะครับผม ปลั๊กแฝดสีคือตัวนี้ กลุ่มปลั๊กแฝดสี ปลั๊กแฝดสี กล่องจะเป็นแบบนี้ครับ ปลั๊กแฝดสี กล่องจะเป็นแบบนี้ครับ ครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้อย่างนี้นะฮะนี่จะใช้กับตัวนี้ ย้ำแล้วก็ค่อนข้างจะดีก็คือสามารถทนร้อนกระแสได้สูงครับผม เวลาเราใช้สายเบอร์ 6 เนี่ย ปลั๊กตัวนี้ ใช้กับสายเบอร์ 6 หรือว่าสาย 2.5 สายเบอร์ 4 ได้หมดแล้วครับ เพราะว่าค่าทนกระแสอยู่ที่ 15-16 แอมป์ตัวนี้นะครับผม แล้วเราก็ใช้หางปลาที่มันดีๆหน่อย แล้วก็ ย้ำสายขนาดเบอร์ 6 ที่ผมใช้ส่วนมากผมจะย้ำสายเบอร์ 6 เพราะว่าปลั๊กตัวหนึ่งเนี่ยถ้าใช้กับงานอีเวนต์จะใช้กระแสสูงฮะก็คือใช้โยงไปหลายจุด ต้องการที่บอกว่าทำให้ดีๆลูกค้าไปเลย จะได้จบปัญหาเรื่องว่าสายไหม้สายร้อนอะไรเงี้ยครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นหางปลาหางหนู หางปลาหางหนู แบบหนา หุ้มไนล่อน นี่ค่อนข้างจะแข็งนะแข็งโป๊กเลยนะครับผมต้องใช้ครีมแบบนี้ครับผมครีมแบบนี้ย้ำ นะ ครีมแบบนี้ย้ำ นะครับผม ตัวนี้มีราคาอยู่นะฮะถ้าใครสนใจก็สามารถทักได้ สามารถทักได้หางปลาหางหนูตัวนี้ใช้กับตัวนี้นะครับผม พวก power plug เห็นไหม power plug ตัวนี้นะใช้กับ power plug ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ มันจะมีรูให้เราใส่แล้วก็ขันน็อต ยึดแน่น ครับผม ทนร้อนได้สูงตัวนี้ หางปลา เขาเรียกว่าหางปลาหางหนู ขนาด เบอร์ 6นะใส่สายเบอร์ 6 หรือว่ารุ่นเขาเรียกว่ารุ่น 5.5-4Y นะฮะ 5.5-4Y เป็นรุ่นนะฮะ 5.5-4Y ครับผมใช้กับสายเบอร์ 6 5.5-4Y หุ้มเหลือง ครับผม ตัวนี้ต่อเนื่องครับผมตัวนี้เป็นหลอดโวลต์ดิจิตอลนะครับหลอดโวลต์ เขาเรียกว่า Pilot Lamp ดิจิตอลโวลต์ อันนี้ขนาดไซส์22 มิลนะครับ22 มิล ถ้าแบบนี้ก็จะเป็น 16 มิลครับแบบนี้ 16 มิล แบบนี้ก็จะเป็น22 มิลครับผม ครับ ส่วนนี้จะเป็น CT ครับผม CT MSQ นะฮะ MSQ ทับ 65A เป็น CT เอาไว้บอกกระแสไฟ กระแส ครับผมตัวนี้ก็จะบอก แรงดันโวลต์ ครับผมตัวไหนอีกเนาะที่จะต้องเสนอให้ชมกัน ครับตัวไหนอีก อ๋อ power plug ตัวใหญ่อันนี้ก็63 แอมป์ตัวนี้ค่อนข้างจะตัวใหญ่มากนะฮะตัวนี้ใหญ่ใช้กับสายเบอร์16นะฮะ5คูณ16ตัวนี้นะ5คูณ16ก็ถือว่า เวทีย่อมๆได้เลยนะฮะจ่ายเครื่องเสียงได้สบาย ครับผม ครับขอบคุณครับวันนี้ก็คิดว่าจะนำเสนอพวก หางปลาแฉกที่เอาไว้ใช้กับปลั๊กสี แล้วก็หางปลาหางหนู ที่ใช้กับpower plug แล้วก็ใส่สายเบอร์ 6 ย้ำหางปลาเอา ตัวนี้ นำเสนอครับผมยังไงทักทายเกี่ยวกับราคาได้นะครับผมเพราะว่า เลือกสิ่งดีๆให้ลูกค้าปัญหาจะจบครับผม ครับสวัสดีครับ